คู่รักชักศอกของเธอ
คุณลุงไม่ต้องเครียดนะคะ คุณลุงทานน้ำก่อนนะคะ เย็นๆนะคะ จะได้สดชื่นนะคะ
จ้าขอบใจจ้าขอบใจ
ไม่ต้องกังวลนะคะ ตามสบายเลยค่ะ
อืม
เหงื่อนี่ไหลเต็มตัว
ค่ะ อร่อยไหมคะน้ำ
น้องพันครับ
คะน้องพันพาใครเข้ามาในบ้านอีกแล้วคะ
อีกแล้ว
คืออย่างนี้ค่ะพี่นุ้ยนี่ คือพันเนี่ยนะคะ เจอคุณลุงเขาน่าสงสารมาก พันก็อดไม่ได้ค่ะ ก็ไม่รู้จะพาไปไหนก็เลยพามา ที่บ้านพี่นุ้ยพี่เนตรอีกอะค่ะ
แล้ว
ผมว่ารีบๆไล่ลุงเข้าไปเถอะครับ
เอ้าไล่เขาทำไมเรา
เออทำไมต้องรีบไล่ด้วยอ่ะ
ก็เขาเป็นคนแปลกหน้ามาอยู่บ้านเราอ่ะมันไว้ใจได้ที่ไหนล่ะครับพี่ใช่ไหมครับพี่เนตร
เออใช่ใช่ใช่อีกอย่างนะบ้านพี่ตอนนี้ก็ไม่มีของกินอะไรเลยให้ลุงเขาไปรอขับเฮาส์ดีไหมแล้วเราค่อยซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลุงเขาทานก็ได้
ดีมาก
เฮ้ยแต่
ดีมาก
พันว่า คุณลุงเขาไม่ไหวแล้วนะคะ ที่จะต้องเดินไปตรงนู้นนะคะ
เออใช่เฮ้ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแกแกแกไล่ลุงนี่แก มีแผนอะไรปะเนี่ย
เออ ไม่มี รอบนี้บริสุทธิ์ใจ
ไม่มีอ่ะไม่มีทางอ่ะแกไม่น่าจะใช่คนอย่างนั้น มีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่าเนี่ย ฮะซ่อนใครไว้หรือเปล่า
ยายแอนลูกสาวลุงเอง
ลูกสาว ลูกสาวของคุณลุงเหรอครับ
จ้า
อยู่ในบ้าน
ไม่ไม่
ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่อ่ะ
มาอีกแล้ว
ไม่
เนี่ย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  ลุงใจเย็น นี่แก แผนสูงนะเดี๋ยวนี้แผนสูงนะ
เออ
นี่แกกะว่าจะให้ไล่เขาออกไปปุ๊บให้ฉันหลุดวงโคจรแล้วเดี๋ยวแกไปตามเก็บเอาอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ไม่ใช่
ไม่มีทางไม่มีทางพอเลยอยู่กับที่นิ่งๆลุงครับไม่ต้องห่วงนะครับคุณลุงอยู่ที่นี่นะฮะสบายสบายสบายใจเดี๋ยวมีน้ำ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้เดี๋ยวลูกสาวคุณลุงออกมานะคะลูกสาวกับคุณลุงนะเชิญไปที่คลับเฮาส์เลยค่ะที่นู่นมีแอร์เย็นๆนะคะมีน้ำมีข้าวให้ทานค่ะ
คุณลุงไม่ต้องไปฟังนะครับเราคนไทยด้วยกันเนี่ยเราต้องมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันไม่ต้องห่วงนะครับคุณลุง
โอ้โหพ่อหนุ่มนี่ใจดีจริง
ๆสบายๆครับ
หนูคุณลุงคะยังไงคุณลุงก็อยู่ที่นี่ไม่ได้
เนตร เนตรต้องรู้จักเห็นใจคนบ้างสิจ๊ะ
ก็บอกว่าอยู่ไม่ได้ไง
อ่ะพอพอพอลุงลุงครับลุงต้องเข้าใจนะฮะคือเมียผมเนี่ยเขาแบบว่า เคยโดนขโมยขึ้นบ้าน เคยโดนขโมยขึ้นบ้านแล้วก็ตอนนี้ระแวงไปหมดไม่ไว้ใจใครเลยเดี๋ยวผมจัดการก่อนนะครับลุงใจเย็นนะครับ เนตร ฟังนะฟังนุนะ ลุงเนี่ยเขาน่าสงสารเนตรไม่ต้องไประแวงอะไรมากมายหรอก
ลูกสาวเขาล่ะ
ไม่ต้องห่วงลูกสาวเขาเนี่ยก็คือเขาดูแลคุณลุงไงนุเนี่ยเดี๋ยวนุดูแลให้ทั้งสองคนเลยไม่ต้องห่วงสบายสบายทำใจให้ จุดจุดจุดโอ้ พ่วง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 นะเดี๋ยวเข้าไปคุยกันในบ้านนะ อืมไม่เข็นยากเข็นเย็นตัวหนักรอในบ้านเลยรอในบ้านนะอ่า
แกบังคับฉันนะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวนุเคลียร์ให้
พี่พี่เดี๋ยวผมจะเล่าให้
ไม่ต้องเล่าอะไรทั้งนั้นสองคนนี้ก็เหมือนกันครับอ้าวไปคือไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพี่ดูแลเอง
ให้ ฮะ เฮ้ยมันไม่อยากรู้จริงเหรอ
จะมายืนจะมายืนกันเยอะๆเนี่ยมันบังลมคุณลุงเดี๋ยวคุณลุงเป็นลมเป็นแรงไป
นี่ กระซิบก็ได้กระซิบ
ไม่ต้องกระซิบไปแล้วผมไม่ต้องกระซิบไป
อุ้ยแต่พันเป็นคนพาคุณลุงมาพันต้องดูแลนะคะคุณลุง
ไม่ต้องผ่านผ่าน ผ่านผ่านนะเดี๋ยวพี่ดูแลเองตรงนี้
แน่ใจนะ
แล้วจะอยู่ไหวเหรอคะไหว
ร้านพี่นี่ร้านพี่นี่บ้านพี่ร้านพี่เอาไปทั้งคู่เลยไป
โอ้ย
พอแล้วไป โอเค เรียบร้อยครับลุงสบายสบายนะครับโอ้นั่งตรงนี้นะฮะลมโกรกเย็นๆเดี๋ยวทานน้ำทานน้ำทานท่าก่อนนะโอ้โห
โอ้ยพ่อหนุ่มนี่ใจดีมากเลย
ไม่เป็นไรครับ
นี่ ถ้าเลิกกับแฟนคนนั้นเมื่อไหร่นะบอกลุงด้วยลุงจะยกลูกสาวให้
ยกลูกสาวให้อะครับ
อืม
จริงๆเหรอครับ
อ
คือืคือ
ม จริงสิ แล้วไม่เอาค่าสินสอดเลยสักบาทหนึ่งยกให้ฟรีๆด้วย
ยกให้ สัญญานะครับลุง
สัญญาสิ
สัญญานะครับโอ้ผมรักลุงที่สุดเลยโอ้เรียกลุงไม่ได้ผมรักคุณพ่อที่สุดในโลกเลยครับคุณพ่อครับโอ้ย
นั่นไง
เมื่อยนะครับ
ลูกสาวลุงออกมาจากห้องน้ำพอดีแอนนี่ แอนจินีน่ามานี่สิเนี่ยมารู้จักกันไว้เร็วมารู้จักกันไว้ เจลีน่า
สวัสดีค่ะพี่สุดหล่อ
ลุงครับลุงลุงไหนลุงไหนไหนบอกว่าลูกสาวไงครับ
นี่แหละลูกสาวเมื่อก่อนมันชื่อไอ้เบิ้มแต่มันชอบแอนเจลิน่าโจลี่นะแล้วก็มันขอร้องให้ลุงอะเรียกชื่อมันแอนเจลิน่าด้วยมานี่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  มานี่ลูก พ่อหนุ่มคนนี้นะ เขารับปากกับพ่อแล้วว่าจะแต่งงานกับลูกชาตินี้ลูกมีผัวแน่ๆไม่ต้องห่วงแล้ว
Yes yes จริงเหรอคะพี่ขา
ไม่เป็นไรครับไม่เอาครับโอ้โหน่ากลัวมาก
ไม่สิงแล้วค่ะพี่ไม่สิงแล้วค่ะพี่ขา
ช่วยด้วย ไม่เอาครับไม่เป็นไรครับ
มา มาเป็นของน้องนะคะ
จะหนีไปไหนฮะคุณลุงขาเชิญรับสามีห่วยๆของหนูไปได้เลยนะคะหนูยกให้เพราะหนูว่าเบื่อแล้ว
ไม่เป็นไร
เอ้ย
จริงเหรอคะพี่ขา thank you
ได้เลยค่ะคุณน้อง
พี่ค่ะนี่ค่ะ เมียพี่บอกยกให้พี่เป็นของหนูแล้วนะคะมาเดี๋ยวมันจะเข้าสิงแล้วค่ะพี่ มานะคะ
เดี๋ยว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 
ขอให้สนุก
ไอ้น้องเต็มที่ไปเลยค่ะพี่เต็มที่เลยค่ะ
เอ้ยบอกแล้วให้รีบๆไล่เขาก็ไม่เชื่ออ้า
อืม
อ้า อ้า เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เย้
เอ
นี่เนี่ย อ้ยากได้ลูกสาวเขาดีนะสมน้ำหน้าไอ้โน่
ยมันต้องอย่างนี้ มีความสุขมากๆนะ
เต็มที่ไปเลยค่ะพี่
โอ้โอ้ยโอ้ย
คู่รักชักศอกของเธอ รักชักศอกของเธอ
ตกลงนี่มันกล้วยหรือไก่เนี่ย
นี่ไอเนี่ยปีกไก่เลยเหอะ เอาไหม
นี่มันใช่ไหม
เป็นไงบ้างอะสบายดีเป้า
อันนี้มัน
เฮ้ยแล้วน้องโชดอะที่นู่นอากาศเย็นมากป่ะ เฮ้ย เอ้า จะออกไปเรียนแล้วเหรอ อุ้ยก็ต้องวางอีกแล้วดิ เออไปเรียนเถอะ โอ้ยฉันคิดถึงแกนะธงโทรมาหาพี่บ้างล่ะ โอเค yes Don't forget my hairs and don't forget to have breakfast every day. Everyone here is amazing you a lot. You know? Okay, bye, see you. Bye. โอ้ยธงอ่ะ
เน่ไม่ต้องเป็นห่วงไอ้ธงมันมากขนาดนั้นก็ได้ธงมันดูแลตัวเองได้นะ
ก็จะไม่ให้ห่วงได้ไงอะหนู ธงเป็นน้องเนตทั้งคนนะอีกอย่างธงไม่อยู่เนตเหงาอ่ะ
เน่ยังเหงาอีกเหรอบ้านเราคนตั้งเยอะตั้งแยะนี่มีไอ้นัทมาอยู่ด้วยนี่ไง
ไม่เหมือนกันหรอ
น่าสงสารนะโอโอนะพี่เนตรไม่ต้องกลัวครับมีนัดอยู่ทั้งคนมามามาโอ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 
พอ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 
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
นี่ เมียฉันไม่ต้องปลอบขนาดนั้นก็ได้นะ
เออ
เอาให้มันพอดีพอดี
เขาเขาเหงาอ่ะ
ไม่ต้องเลยเขาเหงาเพราะว่าไอ้ธงไม่อยู่เพราะว่าปกติธงอยู่เนี่ยมันเล่นดนตรีให้พี่ฟังตลอด
จริงเหรอ
เล่นดนตรีเล่นกีตาร์เพราะๆทำได้ไหมเนี่ย
ทำได้สบายมากเลยนี่ มาจะฟังเพลงอะไรล่ะเลือกได้เลยครับเอานี่ก่อนเลย one two three
สิงคโปร์
อุ้ย วันนี้ฝนตก
ไหล
ไหลลง
ลง
ที่หน้าต่าง
เธอคิดถึงฉันว้าย บอกว่าอะไรเอาเพลงอะไรเลือกได้
เฮ้ยใช่
ไม่เห็นเคยเลือกเพลงอื่นมาให้ฟังเลย
โอ้ ย
มี
อืม
กีตาร์ของทอง
แต่เพลงเดียว วางที่เดิมเลย
ครับ
แล้วก็เพลงมันก็ไม่ได้หืมมันจะลงไหมเนี่ยฝนตกไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันมาก ไม่หมายเธออะไรเนี่ยมันทำให้ยิ่งคิดถึงเข้าไปใหญ่
เออเหงาเชีย
มาอะไรที่มันแบบ เออใช่ ธงเวลาตอนที่มัน อยู่เมืองไทยเนี่ยนะถ้าเห็นเน่มันเศร้าๆเนี่ย ธงมันจะเล่นเป็นลิงเป็นข้าง เต้นเป็นลิงเป็นข้าง
สบายมากครับไอ้เรื่องแบบนี้จิ๊บจิ๊บนัดสามารถเต้นแบบเป็นลิงเป็นข้างได้ไม่ใช่แค่นั้นเป็นทำลิงไปทำเป็ดไปได้ด้วย
กราบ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 ไปอาบน้ำไหมคะ
ทำเป็ดเหรอ อ๋อมีอีกมีอีกมีอีกนึกออกแล้ว
อะไรอะไร
ไม่ใช่แค่นี้
อะไรอีก
ธงมันเต้นบีบอย
บีบอยโอ้โหสบายมากครับจิ๊บจิ๊บฮะบีบอยบีบอยหกสูงฮ่ายเมื่อยขามาก บีบอย ชึงชึงชึงปงปงชึงชึงชึงปงปงชึงโปลงโปลงโปลงปงชึง ปงปงชึงชึง
อันนี้อะไร
อันนี้อันนี้ beatbox beatbox
โอ้ตายตายตาย
ชึงชึงปงปงชึงชึงชึงปงปงชึง
ไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่แค่นั้น
อะไรอีกอะ
พอเห็นว่าพี่สาวเขาดูดีขึ้นมานิดนึงรู้สึกว่าสบายใจขึ้นมาหน่อยเขาก็เอาขนมเอาน้ำมาเสิร์ฟแล้วก็ช่วยปัดกวาดเช็ดถูจะบอกว่าตอนธงอยู่เนี่ยเนตรสบายมากไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้เลยจริงๆ
จริงเหรอ นัดก็ทำได้ครับพี่เนตรครับเดี๋ยวเช็ดเช็ดให้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอะไรมาเสิร์ฟครับจัดดอกไม้ก่อน
ขนมขนม
ขนม
เนตรหิวขนมมาก
ขนม ขนมครับ
เนตรหิวขนม
ขนมขนมครับเดี๋ยวเดี๋ยวมานะอ๋ออยู่ในครัวเต็มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำอะไรให้ครับ
เนตรหิวน้ำด้วยเนตรหิวน้ำคอแห้งเนตรคอแห้งมากแล้วไม่ไหวแล้วเนตรขาดน้ำเนตรขาดน้ำมันจะตายแล้ว
ได้ครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ
นี่
โอ้
นุ ไปแกล้งน้องทำไมเล่าสงสารน้องนัดเขานี่ตอนธงอยู่มันไม่ได้ทำอะไรมากมายขนาดนี้ซะหน่อย
ก็ หมั่นไส้นัดมันดูว่าเยอะแยะมันก็แกล้งมันเสร็จปุ๊บแล้วอีกอย่างเนตรก็สบายด้วยเนตรไม่ต้องทำงาน ใช่ปะ สบายเลยนี่เดี๋ยวมีคนช่วยเช็ดโต๊ะเช็ดนี่อยากทำงานบ้านเองเหรอ
จะดีหรอ ไม่อยาก
ไม่อยากจะนี่สบายแล้วมี
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยไอ้ไอ้จานนี้หลบไปเลยนี่น้ำส้มครับส่วนนี้พิซซ่านัดปั่นแป้งเองกับมือเลยครับ
ปั่นแป้งเอง
ใช่แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้หายไปแวบๆนี่ไปล้างห้องน้ำมาด้วยนะครับดูนิ้วลอกเลย
ล้างห้องน้ำจนนิ้วลอกเลย
อุ้ย โดนน้ำยากัดเหรอ
นิ้วลอก จริงใช
โอ้โหนี่สุดสุดสุด
่ อืม
นี่จะบอกว่าวันนี้เนี่ยแกทำให้พี่เนตรเขาสบายใจได้ดีมาก
จริงนะ
แต่ที่แกทำเนี่ยมันยังเป็นแค่เศษขี้ประติ๋วปกติธงมันทำมากกว่านี้ร้อยพันร้อยเท่าพันเท่า ใจเย็นไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าโอกาสหน้าฟ้าใหม่ที่เนตรเขาจะมาเศร้าๆคิดถึงไอ้ธงอีกเดี๋ยวพี่จะบอกแกเองว่าต้องทำอะไรบ้าง
ครับ อืม
วันนี้เนี่ยแกทำให้พี่ภูมิใจมากแกทำให้ครอบครัวภูมิใจแกเป็นน้องที่ฉลาดมาก ฉลาดสุดๆเออดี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  <laughs> มีน้องอย่างนี้ภูมิใจ แกเนี่ย เป็นที่ภาคภูมิฉลาด ฉลาดมาก
พี่เนตรครับ
ไม่เหนื่อยใช่ไหม
ที่นัดทำมาทั้งหมดเนี่ยเพราะไม่อยากให้พี่เนตรเหงา แต่นัดกลับมาโดนพี่นุหลอกใช้ให้ทำนู่นทำนี่อ่ะ ที่นัดทำมาทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยครับ ผัวพี่ไม่เคยช่วยเลยใช่ไหมฮะ
อ้าวอ้าวอ้าว ไม่ใช่ไม่ช่วยแต่แกเชื่อฉันเองไงแกเชื่อฉันเองทำไมแล้ว แก ช่วยไม่ได้นะ
ได้ เชื่อเองใช่ไหมพี่เนตรครับ วันก่อนเนี่ยนัดไปดูหนังครับแล้วไปเจอพี่นุครับกำลังพาสาวหรือพาใครไม่รู้ว่าไปดูหนังด้วยนี่แล้วแต่นะครับว่าจะเชื่อหรือเปล่าก็ไม่ว่าอะไรแต่นัดหวังดีครับแล้วนัดก็เห็นมากับตาไม่เชื่อไปถามพันได้เลยครับพี่เนตรครับ
ไอ้นัท ไปบอกทำไม มันเรื่องจริงที่
ไอ้นุ
<laughs> ช่วยไม่ได้นะครับพี่เนตรเขาเชื่อผมเองอ่ะ <laughs> เออกล้วยอร่อย ดูแลตัวเองดีๆนะครับ
ไอ้นุมานี่มานี่ ขอบคุณแกมากที่แกไม่ทำให้ฉันเหงาอีกนะไอ้นุ
ไม่เหงาจริงๆจะบอกพูดให้ฟังตรงๆเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ทุกอย่างมันจะ
เฮ้ยฉันไม่เหงาอีกแล้วไอ้นุ หืมแกนี่ มานี่มานี่แกไปดูหนังกับใครมา
ไอ้ธง มันบินมา summer
อ๋อไอ้โถนี่แกยังยังนะ นี่นี่นี่แกยังกล้าพูดเลยเหรอฮะฮะ
มันเห็นไอ้ธงเป็นผู้หญิง มันเห็นไอ้ธงเป็นผู้หญิง
อืมแกกล้าพูดใช่ไหมแกกล้าพูดใช่ไหม
มันเห็นไอ้ธงเป็นผู้หญิงจริง
แกกล้าพูดใช่ไหมแกกล้าพูดใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่นุมันฉลาดจริง
คู่รักชักศอกของเธอ